Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ
ตอนมาแรกๆผมมันยังตัดตัดไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็ หลอกพระอาจารย์บ้างอะไรครับผม ผมรู้ว่าตอนนั้นผมผิดมากครับ ว่าหลอกพระอาจารย์ว่ากลับบ้านเลยครับแต่ก็ไปหาเพื่อน หาเพื่อนแล้วก็ไปทำเหมือนเดิมครับ
โอกาสเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญกับคนที่ทำผิดพลาดนะครับ
ถ้าผมย้อนกลับไปได้ผมคงไม่ทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี
เสียงกลองรัวดังกึกก้องณลานวัดบ้านไร่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเสียงบรรเลงพื้นเมืองนี้เป็นฝีมือของกลุ่มเด็กรุ่นใหม่จากโรงเรียนบ้านแซววิทยาคมที่มาซ้อมดนตรีพื้นเมืองกันเป็นประจำทุกเย็นอะไรที่ทำให้เด็กกลุ่มนี้มารวมตัวกันแทนที่จะใช้เวลาเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป ย้อนกลับไปตั้งแต่อำเภอเชียงแสนถูกประกาศให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษทำให้ความเจริญถาถมเข้ามาอย่างรวดเร็วจนทำให้เยาวชนบางส่วนหลงไหลไปกับแสงสีเสียงเกมออนไลน์รวมถึงสิ่งเสพติดต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัวชุมชนและโรงเรียน เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆวันนี้เป็นเรื่องราวของโอกาสที่พลิกชีวิตของเด็กๆหลายคนให้มีพื้นที่ในการทำความดีอีกครั้งใน Do Good Together ตอนเสียงกลองส่องธรรม
ล่อแหลมมากเพราะว่าของเราเป็นพื้นที่ชายแดน อำเภอเชียงแสนเนี่ยมีเขตติดต่ออยู่กับ สองประเทศก็คือ พม่ากับลาว อย่างของเราเนี่ยติดแม่น้ำโขงเนี่ยห่างกันแค่ สามถึงสี่ กิโลเมตรก็ ทำให้ มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเยอะค่อนข้างที่จะเยอะ ปัญหาเรื่องของ อบายมุขเช่นการบุหรี่สุราเนี่ย
ก็ได้ได้มาก็ไปเลี้ยงเลี้ยงเพื่อนบ้างสูบบุหรี่นี่สูบอ้าวสูบเลย <laughs> วันๆก็สูบเลย
อาจจะไปติดเพื่อนมากกว่าเจ้า
รู้สึกว่าตัวเองเกเรครับ เกเรแล้วก็ สูบบุหรี่แล้วดื่มเหล้าครับผมหาความสุข ไม่ได้ครับผมก็เลยพึ่งสิ่งนี้ครับ แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมันก็มีความสุขครับ <laughs> เพื่อนมาชวนอีกเขาเราก็ใจอ่อนไปเองครับแล้วก็ไปกับเพื่อนเองครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ยไพพนาเป็นเด็กดื้อนะ เขาอาจจะส่งงานแต่ในระหว่างที่เขาอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่ คือสอบก็ได้คะแนนน้อย อ่าเวลามาเรียนก็บางครั้งก็ช้าหรือว่าอาจจะแอบกินขนมในห้องบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็ทำไมเด็กคนนี้ถึงเป็นอย่างนี้ เขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในชีวิตของเขาอย่างเงี้ยแล้วก็พอมารู้จักจริงๆก็คือตอนที่เขามาใน มาเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ด้วยเพราะพี่เขาเข้าก่อนน้องก็มาตามด้วยพอมาอยู่แล้วก็มาฝึกถึงได้รู้จักจริงๆว่าเป็นยังไงตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ยแกอยู่กับค่ายมวยด้วยแกชกมวยนะฮะแกชกมวยแล้วก็ บางครั้งแกไปงาน แล้วตอนก่อนกลับค่ำๆดึกๆเนี้ยแกไม่กลับบ้านนะครับ แล้วแกก็ไม่กลับมาที่วัดด้วยแล้วแกก็หายไป หรือบางครั้งแม้แต่ไปเที่ยวเล่นเงี้ย ก็จะไปเลยก็คือ เราบอกให้กลับเวลานี้เขาก็จะไม่กลับวันนี้นัดซ้อมนะเขาก็จะหายไปเลยเขาก็ไม่มาผ่านไปอีกสองสามวันเขาถึงจะมาแล้วก็ไปสืบสาวแล้วเอ๊ะเขาไปไหนอะไรยังไงก็ไปทราบว่าเขาไปบางทีเขาไปเที่ยวเตร่แล้วก็ไป ดื่มสุราไปสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆเขาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำยังไงดีจะให้เขา พัฒนาตรงนี้ได้ในเมื่อเขากล้าที่จะเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะกล้าที่จะเปลี่ยนตนเองได้
ตอนมาแรกๆผมมันยังตัดตัดไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็ หลอกพระอาจารย์บ้างอะไรครับผม ผมรู้ว่าตอนนั้นผมผิดมากครับ ว่าหลอกพระอาจารย์ว่ากลับบ้านเลยแต่ก็ไปหาเพื่อน หาเพื่อนแล้วก็ไปทำเหมือนเดิมครับ พระอาจารย์ก็รู้ครับพระอาจารย์ก็ เขาผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงครับเขาก็ทักเฟซผมมาว่าอยู่ไหนอะไรครับเขาก็แกล้งถามผมว่าอยู่ไหนนะครับผมก็อยู่บ้าน จริงเหรออย่างเงี้ยก็ เค้นเอาจนผมบอกให้ได้ครับ
ทุกคนมีโอกาสที่จะผิดพลาดในตนเองนะ ถ้าถ้าในความเป็นจริงพระอาจารย์เชื่อว่าทุกคนไม่มีใครอยากทำอะไรที่ผิดพลาด ไม่มีใครอยากจะทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ดี ทุกคน อยากจะทำในสิ่งที่มันดีๆแต่บางครั้งด้วยสิ่งแวดล้อม ด้วยบริบทของเราในเวลานั้นเรามันอาจจะไม่เอื้อให้เราทำอย่างนั้นก็ได้ แล้วเขาจึงจำเป็นและจำใจที่เขาจะต้องทำอย่างนั้น ถ้าเราตัดโอกาสเขาเลยเราไม่ให้เขาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขตนเองเขาก็จะไม่มีโอกาสได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขตนเองเลยดังนั้นโอกาสเป็นเรื่องที่สำคัญเราต้องให้เขาได้ ถึงแม้จะผิดสิบครั้งเรารู้ว่าเจตนาที่เขาทำผิดน่ะ เขา เขาทำผิดเพราะอะไร เราต้องดูแต่ถ้าการให้โอกาสเยอะเกินไป เขาก็จะมองไม่เห็นโอกาส ก็คือเขามองว่าทำยังไงยังไงก็ได้อยู่แล้วไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเราลองถามเด็กสักนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้เลยว่าเราจะทำยังไงให้เขาลดพฤติกรรมตรงนี้ลงได้แล้วเราค่อยๆปรับเขา ที่ใช้มากที่สุดก็คือการพูดคุยมันเป็นการสร้างกำลังใจให้กับเขาจากที่เขาไม่เคยมองเป้าหมายในชีวิตของเขาเลยเขา เขาคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนั้นของเขาก็คือความสนุกสนานการได้เที่ยวการได้เล่น อย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายไปกว่านั้นเราก็ต้องนั่งคุยกับเขาว่าอ้าว เราเที่ยววันนี้แล้ววันพรุ่งนี้แล้ววันต่อๆไปล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเราอธิบายให้เขาเห็นภาพอนาคตขึ้นมาปุ๊บเขาจะเริ่มคิดทันทีว่าเออใช่แล้วอนาคตเราจะทำยังไง แล้วเราก็ต้องบอกวิธีให้เขาด้วยว่าถ้าเราอยากจะให้อนาคตดี ปัจจุบันดีอนาคตดีเราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เราต้องเริ่มยังไงเราต้องอธิบายให้เขาละเอียดเลยว่าต้องเริ่มปรับปรุงแก้ไขอย่างนี้เราต้องลดการไปเที่ยวเตะเราต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้เพราะมันมันไม่ได้ดีกับตัวพระอาจารย์พระอาจารย์บอกตรงๆเลยว่าดีกับตัวเรานะดีอะไรบ้างเราคงจะรู้ดูแต่มันสิ่งที่สำคัญมันมีอย่างเดียวคือเราต้องกล้าที่จะก้าวออกมา แล้วกล้าที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอันนี้เอง
Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆเรากลับมาชมเรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆกันต่อนะครับว่าน้องๆจะเอาชนะใจตนเองและเป็นเยาวชนที่ดีมีความสามารถได้อย่างไร
ที่ใช้มากที่สุดก็คือการพูดคุยมันเป็นการสร้างกำลังใจให้กับเขาจากที่เขาไม่เคยมองเป้าหมายในชีวิตของเขาเลยเขา เขาคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนั้นของเขาก็คือความสนุกสนานการได้เที่ยวการได้เล่น อย่างเนี้ย ถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายไปกว่านั้นเราก็ต้องนั่งคุยกับเขาว่าอ้าว เราเที่ยววันนี้แล้ววันพรุ่งนี้แล้ววันต่อๆไปล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเราอธิบายให้เขาเห็นภาพอนาคตขึ้นมาด้วยดังนั้นเราก็ต้องบอกวิธีให้เขาด้วยว่าถ้าเราอยากจะให้อนาคตดี ปัจจุบันดีอนาคตดีเราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เราต้องเริ่มยังไงเราต้องอธิบายให้เขาละเอียดเลยว่าต้องเริ่มปรับปรุงแก้ไขอย่างนี้เราต้องลดการไปเที่ยวเตะเราต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้เพราะมันมันไม่ได้ดีกับตัวพระอาจารย์พระอาจารย์บอกตรงๆเลยว่าดีกับตัวเรานะดีอะไรบ้างเราคงจะรู้ดูแต่มันสิ่งที่สำคัญมันมีอย่างเดียวคือเราต้องกล้าที่จะก้าวออกมา แล้วกล้าที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองอันนี้เอง
พระอาจารย์เขามีแนวคิดที่ แบบสอนคนนะครับ สอนให้บอกว่า ถ้าไปทำแบบนี้ แล้วจะเกิดแบบนี้ครับแล้วก็ให้มาทำสิ่งนี้แล้วจะเกิดผลแบบนี้นะครับ พระอาจารย์ก็บอกผมว่า ถ้า ไปสูบบุหรี่หรือเที่ยวอะไรนะครับ ก็จะเกิดว่าสังคมเขาจะมองเราไม่ดีนะครับแต่ถ้าเรามาทำสืบสานศิลปะเนี่ยนะครับ เขาก็สังคมก็จะยอมรับเราครับ
ก็เคยถามเขาว่าเพียงแต่เขาไม่มีโอกาสจะทำในสิ่งที่ดีใช่ไหมพอเราให้โอกาสเขาก็มีโอกาสได้ทำเขาถึงปรับตัวเองได้เปลี่ยนตัวเองได้ดังนั้นการพูดคุยนี้สำคัญมากการให้กำลังใจพระอาจารย์จะเปลี่ยนเป็นคำว่าการให้กำลังใจ พูดคุยเพื่อให้กำลังใจไม่ใช่พูดคุย เรื่องอื่นๆไงคือเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเขาอะ เวลามันมีโอกาสเวลาเขาไปเวลาเขาไปแสดงในงานต่างๆเนี่ยเวลาเราไปเจอเครือข่ายมันไม่ได้มีเฉพาะเรา แต่เราไปดูเขาเนี่ยเราก็จะอธิบายเขาว่าลองดูนะแล้วเป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้างพอเขาได้ดูแล้วเขารู้สึก ซาบซึ้งนะ มันก็เท่เหมือนกันนะ เขาก็กลับมาแล้วเราก็ต้องคุยกับเขานะว่าเห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะมีแรงจูงใจเขามีความตั้งใจเขาที่อยากจะทำให้ได้เหมือนกับที่เขาไปเห็นมาอย่างเงี้ย
ตอนนั้นผมกำลังฝึกกลองสะบัดชัยใหม่ๆครับผมฝึกทุกเย็น แล้วพระอาจารย์เขาก็เลยเห็นความตั้งใจของผมว่าอยากตีก็ลองลองเอาไปแข่งดูครับในทีมของผมเนี่ยไม่ใช่ทีมเต็งของชมรมครับเป็นทีมที่เก็บตกเอาคนนั้นมาคนนี้มาครับ แล้ววันนั้นผลการแข่งขันผม ได้ที่สามครับ แล้ว อีกสองวงอีกสองวงได้ที่สองอีกอีกวงหนึ่งเขาไม่ได้ครับ วันนั้นก็เลยเป็นจุดพลิกของผมครับ ที่ทำให้มีโอกาสครับ ทีแรกผมผมก็ไม่ไม่ไม่คิดหรอกครับว่าผมจะมาตรงนี้ผมก็ คิดว่าผมคงเป็น บ่าวบ้านแถวบ้านพวกผมเนี่ยครับแต่ผมไม่คิดว่าผมจะ เดินสายไปทั่วจังหวัดนะครับ อารมณ์ก็มันมันก็ต่างกันนะครับ ตอนนั้นผมรู้สึก ดีใจมากครับที่ได้รับรางวัลผมก็ไม่เคยรับรางวัลแบบนี้ครับผมว่ามันเป็นการฝึกฝนของผมมากกว่าครับเป็นความตั้งใจที่ผมอยากจะทำสิ่งนี้ครับก็เลยได้ได้รับผลพลอยได้จากการฝึกซ้อมครับตอนนั้นผมไม่เคยได้รับรางวัลหรือว่า เป็นเกียรติให้กับโรงเรียนและก็ชมรมครับแต่ตอนนี้ผม ไปทำให้ชื่อเสียงโรงเรียนโด่งดังแล้วก็ชื่อชมรมโด่งดังผมก็รู้สึกภูมิใจครับ
ในทุกๆวันหลังเลิกเรียนน้องๆกลุ่มเยาวชนรักศิลป์ล้านนาต้องผ่านการฝึกซ้อมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอโดยพระอาจารย์สมคิดได้บูรณาการกระบวนการพัฒนาคุณธรรมลงไปในการฝึกซ้อมได้อย่างแนบเนียน
พอ มาอีกช่วงหนึ่งเด็กฝึกได้สามอย่างก็ได้แค่สามอย่างแล้วไม่ฝึกพัฒนาอะไรต่อแล้วก็มีโครงการต่อมาก็คือโครงการวัดดาว คุณฝึกพัฒนาความสามารถหลายๆอย่างนะมันมีหลายอย่างให้คุณฝึกลองดูซิมีอะไรอีกที่เราพอจะฝึกได้อันไหนที่เราสนใจอีกไหมเขาก็ฝึกเพิ่มขึ้นไปพอเขามาเข้าเราเราพอจะทราบพฤติกรรมของเขาว่าเขามีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยกฎระเบียบที่กลุ่มนี้ก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะห้ามเด็กที่อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับ บุหรี่สุราแล้วก็ยาเสพติดและสองคุณจะต้องพัฒนาความสามารถของตัวเองให้มีความสามารถอย่างน้อยสามอย่างคุณจะเลือกฝึกอะไรก็ได้ในในกลุ่มนี้มีวิชาให้คุณฝึกตั้งสิบกว่าอย่างคุณจะฝึกอะไรก็ได้แล้วแต่คุณชอบเลยพอคุณฝึกได้ สามอย่างในระหว่างที่คุณฝึกเนี่ยคุณอาจพฤติกรรมคุณอาจจะยังไม่ดีขึ้นก็ได้แต่พอคุณฝึกได้แล้วคุณเกิดความภาคภูมิใจแล้ว กว่าผมจะฝึกเข้าได้ตรงนี้ผมผมก็ยอมแลก ที่จะทิ้งที่จะตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้
มีวินัยก็ มา ตรงต่อเวลาอะไรแบบนี้ครับมาตอนซ้อมก็ไม่อยากให้เพื่อนหรือพี่มารอผมคนเดียวอะไรแบบนี้ก็ต้องมาก่อนพี่เขาแล้วก็มีความรับผิดชอบครับความรับผิดชอบต่อ เราจะไปออกงานใช่ไหมเราก็ต้องตรงต่อเวลากับเขานะฮะ แล้วก็ออกทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ดีขึ้นมากๆเมื่อก่อนนี้เอาไม้แส้ไหลฟาด ขนาดนั้นเพราะว่าเขาโคกเปื่อนนอนมาดึกๆเดินๆเขาก็บอกหูบนไปย่าอย่างเนาะ ตอนนี้ก็ หมดห่วงเลยเจ้าหมดห่วงมากๆเลย
กลายเป็นว่าแทนที่เพื่อนชักชวนเขาเนี่ย ตอนนี้เหมือนเขาจะเป็นเป็นผู้นำเพราะเขาเป็นบุคลิกของเขาจะเป็นผู้นำอย่างหนึ่งนะคะคือเป็นตัวนำเลยแต่นี้พอมามาในทางที่ถูกทางเขาแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้เขานำเพื่อนนะเพื่อนตามเขานะคะทุกวันนี้เพื่อนตามเขาก็กลายเป็นว่าเขาดึงเพื่อนมาในทางที่ดี
จากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมและการเป็นแบบอย่างที่ดีกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในโรงเรียนเดินตาม
หลายๆครั้งครับเห็นหลายครั้งมากเลยครับ ที่แม่ร้องไห้กับผม วันหนึ่งผมไปเล่นเกมแล้ว ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำเลยครับเกตมาชวนผมไปเป่าขลุ่ย ที่งาน วัดนะครับแล้วเป่าตั้งแต่ต้นมาผมก็อยู่แต่วัดนะครับ ไม่ได้ไปเล่นเกมอีกเลย
เขาเข้ามาสองครั้งนะ เขาก็ออกไปช่วงหนึ่ง เสร็จแล้วเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง พอเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาปรับตัวได้พอเขาได้ฝึกได้พัฒนาตนเองแล้วก็ทำได้สุดความสามารถแล้วมันทำให้เขา ภูมิใจและก็เห็นคุณค่าตัวเองแล้วก็สามารถละทิ้งพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านั้นออกไปได้หมดเลย
เปลี่ยนชีวิตผมได้ช่วยอะไรได้หลายๆอย่างครับทั้งทางบ้านและ ตัวผมครับ ช่วยพ่อแม่หาเงินให้ผมมีนิสัยฝึกนิสัยให้ดีขึ้นไม่ติดเกมไม่งอมแงมอะไรครับ ไม่ไปสุมสุราบุหรี่อะไรครับก่อนไม่มีมารยาทอะไรสักอย่างครับพูดกับผู้ใหญ่ก็ไม่มีครับ เวลาจะรับของอะไรก็ไม่ไหว้แต่ เห็นเกตครับพูดครับ กับพี่กาย ลองมาทำมั่งแต่แล้วก็แม่บอกเวลาให้รับของผู้ใหญ่ก็ไหว้เอาผมก็ติดนิสัย มาจนวันนี้ครับ
หายห่วงเลยค่ะหมดห่วงเลยค่ะไม่มีห่วงเลย ดีใจแล้วก็นอนหลับสบายด้วยค่ะ
มันส่งผลถึงเรื่องการเรียนด้วยนะครับหมายความว่านอกจากจะเป็นการช่วยอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นแล้วเนี่ยมันก็โยงมาถึงเรื่องการเรียนจากที่เคยเกเรไม่มาโรงเรียนเนี่ยเขาก็ก็กลับเนื้อกลับตัวกลับมาเป็นนักเรียนที่ ที่ดีอีกคนหนึ่งของโรงเรียน
ผลพวงจากการเอาชนะใจตนเองของน้องๆที่ละทิ้งสิ่งล่อลวงต่างๆหันมาฝึกซ้อมฝึกฝนทำจิตอาสาผ่านการเรียนรู้ธรรมะกับพระอาจารย์อยู่เป็นประจำช่วยขัดเกลาจิตใจและบ่มเพาะพฤติกรรมให้ดีงามซึ่งจะนำพาน้องๆไปสู่หนทางที่สำเร็จและเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในการดำเนินชีวิตครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าเสียงกลองส่องธรรมนี้จะนำพาเรื่องราวดีๆให้กับสังคมและชุมชนได้อย่างไรอีกสักครู่ครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ ด้วยเสียงกลองตึกที่ดังในหมู่บ้านยามเช้าเสมอเหมือนเป็นสัญญาณให้ทุกคนลุกขึ้นมาประกอบกรรมดีคุณผู้ชมว่าจริงไหมครับและภาพแบบนี้เราคงจะเห็นน้อยเต็มทีในเมืองใหญ่ๆแต่นี่คือภารกิจประจำที่น้องๆอาสามาฝึกตนเองในทุกๆเช้าก่อนเข้าโรงเรียนครับ
ตอนเช้าก็กวาดลานนะครับตรงลานนี้ ก็กวาดช่วยพระอาจารย์เขาแล้วก็ที่โรงเรียนก็จะเป็น ตอนเช้าครับตอนเช้าก็ทำมันจะมีแบ่งเขตให้เราครับตอนตอนเย็นก็ทำเขตเหมือนเดิมครับ ก็ผมซ้อมกลองสะบัดชัยนี่ฮะทุกเย็นครับประมาณ สามสี่ เดือน กว่าจะได้แบบ มีแรงที่ตีอะไรนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมสืบสานสู่ชุมชนอะไรแบบนี้ครับ ก็ไปอยู่ตรงนั้นก็ออกไปสอนน้องๆบ้างสอนพี่ๆบ้าง
ช่วยสอนให้น้องๆนะ เราไม่ได้มีค่าตอบแทนไม่ได้มีอะไรเป็นการสร้างจิตสาธารณะให้กับตนเองสร้างคุณค่าให้ตนเองเพิ่มขึ้นมาก ไม่ใช่ว่าเก่งแล้วเก็บไว้ตนเองแต่ต้องช่วยแบ่งปันให้กับคนอื่นเขาด้วย มีมีน้ำใจให้กับคนอื่นเขาด้วยนะมันเกิดความภูมิใจเวลาเราไปสอน เด็กเขาทำได้ คนที่ทำได้เขาก็ภูมิใจในตัวเขาเองเราสอนเขาเขาทำได้แล้วก็รู้สึกภูมิใจตัวเองเหมือนกันเออเขาได้แล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยทุกคนคงจะมีความสุขถ้าเห็นรอยยิ้มของคนทุกคน
พระอาจารย์ เขาเป็นคนให้โอกาสเด็กทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าผมคนเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าพระอาจารย์เขาให้โอกาสหมดทุกคนนะครับว่าใครจะ เข้ามาแล้วแล้วก็ออกไปก็เข้ามาใหม่ได้ก็เข้ามาใหม่ได้นะครับพระอาจารย์เขาให้โอกาสตลอดครับถ้าเรามีความสนใจนะครับคุณครูในความคิดของผมใช่ไหมครับผมว่าต้องเป็นครูที่ อบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดีครับให้โอกาสกับเด็กครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือเข้าใจในตัวเด็กครับว่าเด็กในสภาพตรงนั้นน่ะเด็กเป็นอะไรครับต้องถามไม่ใช่ว่าเด็กทำผิดมาก็ ด่าว่าเด็กครับ มันมันก็ทำร้ายจิตใจเด็กด้วยครับ ถึงแม้ขนาดนั้นเด็กเขา จะแบบว่า ไม่ทำละไม่ทำปฏิกิริยาอะไรก็ตามครับแต่ว่าลึกๆในใจเขามัน เจ็บนะครับ ผมมานั่งคิดย้อนนะครับ โอ้ที่ ผมตัดสิ่งเหล่านั้นได้แล้วมาเป็นคนดีแบบนี้เพราะใครครับ เพราะพระอาจารย์นะครับที่เป็นคนทำให้ผมเป็นคนดีครับครูบางคนนะครับ บางบางครั้งก็สอนได้แต่ด่านักเรียนนะครับ ได้แต่ด่าด่าด่าอย่างเดียวครับแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตัวเด็กนะครับแต่พระอาจารย์เขา เขาเข้าใจในตัวเด็กนะครับว่าสภาพในจิตใจตอนนั้นเด็กเขาเป็นไงครับ ตอนนี้รู้สึกภูมิใจที่ ทำให้ตนเองเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถนะครับเพราะว่าพระอาจารย์ นะครับ เขาสอนดีนะครับแล้วก็ทำให้ผม เป็นที่ยอมรับจากสังคมครับ
พระอาจารย์มีหลักอยู่สามข้อ ในการสอนแล้วก็ในการเป็นครูนั่นเอง คือเน้นเด็กเป็นสำคัญเนาะแล้วก็มีใช้หลักอยู่สามข้อคือเข้าใจ ใส่ใจแล้วก็กำลังใจ เราจะเรียกทฤษฎีสั้นๆของตัวเองว่าทฤษฎีสามใจ เข้าใจคือเข้าใจความเป็นตัวตนของเด็กก่อนเข้าใจพื้นฐานของเด็กสภาพแวดล้อมคือเหมือนกับว่าวิเคราะห์ผู้เรียนนั่นแหละครับ ก็คือเข้าใจในตัวเด็กก่อนว่าเด็กมีพื้นฐานชีวิตเป็นยังไงครอบครัวยังไงมีแนวคิดทัศนคติเขาเป็นยังไง อันนี้คือเข้าใจในตัวเด็กก่อน อันที่สองคือใส่ใจ เราต้อง ค่อยๆเพียรพยายามในการสอนเขาบอกเขาจูงใจเขาช่วยเหลือเขาเขามีปัญหาอะไร ไปช่วยเขา ตรงนี้ครับสำคัญ เขาเรียกว่าหลักหลักใส่ใจ นะถ้าเราใส่ใจลงไปปุ๊บอะไรมันก็มันก็ดีประสบความสำเร็จและอันสุดท้ายคือกำลังใจเพราะเด็กเขาทำไประยะหนึ่งละ ถ้าเขาล้มเหลว เราต้องเสริมกำลังใจให้เขา แล้วเราต้องบอกว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จตรงนี้เขาเรียกว่าหลักกำลังใจ ถ้าเขาประสบความสำเร็จ เราก็ต้องสอนว่าอย่าเพิ่ง มั่นใจในความสำเร็จของเราลองดูซิว่าเราจะพัฒนาต่อยอดหรือว่าจะเพิ่มเติมอะไรยังไงได้บ้างให้ประสบความสำเร็จยิ่งไปกว่านี้ ก็จะใช้หลักสามข้อนี้ในการสอนเด็กๆมาตลอด
เพราะโอกาสที่พระอาจารย์มอบให้และการฝึกฝนตนเองอยู่เป็นประจำทำให้เสียงกลองส่องธรรมของน้องเกตและเพื่อนๆกลายเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลมากมายสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวคนในชุมชนและจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันน้องๆกลุ่มเยาวชนรักศิลป์ล้านนายังคงอนุรักษ์สืบสานมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เสียงเพลงที่บรรเลงดังกังวานและส่องธรรมไปยังรุ่นสู่รุ่นเพื่อฝึกตนและขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนดีครับ และสุดท้ายนี้ผมมีถ้อยคำในเรียงความบางช่วงบางตอนที่น้องเกตได้เขียนฝากถึงพระอาจารย์ ครูผู้ให้โอกาสปลุกปั้น และบ่มเพาะให้เขาได้มีโอกาสทำความดี และมีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ถูกทางและถูกธรรมครับ
การที่ผมเป็นคนดีคนมีความรู้ความสามารถคงไม่สำคัญเท่ากับผมเป็นคนดีมีคุณธรรมครูที่รักในความคิดของผมคือผู้ที่ต้องมีหัวใจของการเป็นครู คอยดูแลคอยห่วงใยมีความเข้าใจในตัวนักเรียนให้โอกาสนักเรียนได้แก้ไขปรับปรุง ได้พัฒนาตนเองขัดเกลานักเรียนให้เป็นคนดีสามารถนำพานักเรียนไปถึงฝั่ง
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ